สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีนัด coaching กันนะครับ ก็ที่เดินทางมาจากที่ไหนนะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เป็นยังไงบ้างครับวันนี้หลังจากที่ตั้งแต่เช้าเนาะ11 โมงตอนนี้ บ่าย 3 กว่าแล้ว <laughs> สนุกสนานเฮฮากันไป
บ่าย 3 กว่าแล้วบ่าย 3 15 นาที
เรียนเรื่องอะไรบ้าง
เรียนเรื่อง โพสต์ โพสต์ลงคลิป
การโพสต์ Facebook การโพสต์ในเรียว
ใช่
มีวิธีการคัดลอกลิงก์ไลน์เนาะแล้ว
จ้ะที่แน่ๆก็คือรู้เพิ่มขึ้นทำได้มากขึ้นแน่นอน
รู้เพิ่มขึ้น จากตอนแรกไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่นั่งเรียน3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงได้ความรู้มากมายเยอะแยะ
บอกอายุได้ไหมตอนนี้พี่ที่
ใกล้ใกล้เกษียณแล้ว
ใกล้เกษียณนะครับ
ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องมาเรียนกับโค้ชโดยตรง
เสียณละ ต้องมาเรียนกับคนก็คือโชคดีหน่อยก็ไม่ไกลเนาะกาฬสินธุ์ผมอยู่101นะครับก็
อ่า ร้อยกว่ากิโล
โห100 กว่ากิโลก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> ไม่เท่าไหร่แลกกับความรู้แล้วเกินคุ้ม
เกินคุ้มใช่ไหมฮะ
<laughs> เกินคุ้ม
เพราะว่าสามารถเอาไปต่อยอดได้อีกเนาะ
ใช่
มีคนรอสมัครด้วยอีกเพียบเลย
ใช่
นะ <laughs> ครับ
<laughs>
ผมเคยพูดไว้นะครับว่าอายุเอ่ยนะครับไม่ใช่อุปสรรคนะครับเงินในกระเป๋าไม่ใช่อุปสรรคนะครับขอให้มีใจเนาะอันดับแรกขอให้มีใจตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยในฐานะที่เป็นคนสอนนะครับ เราพร้อมที่จะสอนหมดเลยนะครับแต่ประเด็นคือคนส่วนใหญ่จะชอบคิดว่าไม่มีเงินไม่มีเวลาใช่ไหม
ใช่ใช่เออ
ใจมันก็ไม่มีแล้ว
กลัวจำไม่ได้อะในที่เน้นๆอ่ะ เออเออเพราะว่าวัยใกล้เกษียณมันเลยความจำไม่ดี
ใช่ใช่ใช่ ใกล้เกษียณ มันแล้ววัยนี้เนี่ยน้อยคนที่จะมีคนมาสอนใช่ไหมพี่
ใช่
น้อยคนที่จะมีคนมาสอน
นานๆจะเจอคนใจดีสอนที <laughs> เป็นนะถือว่าโชคดี
ผมเปิดเทรนมาใกล้จะครบปีแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีวัยหลักห้า หลักห้าหลักสี่หลักหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยรู้สึกว่า
สี่ห้าหก
น่าจะเป็นแบรนด์ signature ผมหรือเปล่าที่จะต้องเจอกับคนวัย <laughs> นะครับก็เลยอ่ะไหนๆจะสอนแล้วก็สอนนะครับก็จริงๆก็อยากได้นักเรียนรุ่น วัย20-30เหมือนกันนะ
เอออยากได้ได้หลายวัย
ใช่จะได้กระจายความรู้นะครับจะได้กระจายความรู้ไปทุกกลุ่มนะเพราะว่า
อืมทุกกลุ่มใช่
เทคนิคการสอนออนไลน์ของผมเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบที่คือเจอคนกลุ่มไหนก็สอนแบบนั้นเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ใช่ไหมอย่างของพี่เนี่ยเราก็มาเช็คพื้นฐานกันว่าเอ้ยพื้นฐานอยู่ในระดับนี้ผมก็จะปรับวิธีการสอนนะครับให้มันเหมาะนะส่วนถ้าเกิดเป็นกลุ่มวัยรุ่นอย่างประมาณอย่างเมื่อคืนก็สอนถึง4
จ้ะ
ทุ่ม
อืม
<laughs> ก็เราก็ปรับวิธีการสอนให้เหมาะกับแต่ละคนนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะออนไลน์มันจะยากแค่ประมาณ 2-3 step แรกสำหรับคนที่ไม่เคยเรียนไม่เคยอะไร มันจะยากอยู่แค่1
อืม
2 3นะครับ1ไม่รู้จะเริ่มยังไง2เริ่มแบบนี้ถูกไหมใช่ไหม
อืมใช่ใช่
แต่พอเริ่ม1 2 3ถูกแล้วก็ผู้เรียนมั่นใจ ใช่ไหมครับตอนนี้ก็จะเริ่มเรียนเองได้ละ
อืม
จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะโพสต์ Facebook วันนี้เนาะ
จ้ะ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 
ใช่ไหมไม่ว่าจะ Facebook ไม่ว่าจะ LINE นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยจะสอนเต้นใน TikTok
<laughs>
นะครับก็เป็นน่าจะเป็นคอร์สหน้าโอกาสหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ มาอัปเดตให้นะครับฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็กำลังตัดสินใจลังเลแบบเอ้ยฉันจะทำได้ไหมไม่มั่นใจ
ถ้าเราไม่ลองมันจะดูเหมือนยากมาก
เออ
ต้องเข้ามาลองดู
อ่ามาแกะทีละนิดแกะทีละนิด
มันให้แกะทีละนิดแกะทีละนิดเออ
อ่า คือจริงๆมันก็เหมือนลูกปัดหรืออะไรนะถ้าเกิดเรายังไม่ได้เอามาร้อยมันเนี่ยมันก็แบบโอ้ยอันไหนเป็นอันไหนวะเนี่ยใช่ไหมแต่พอเราเริ่มมาร้อยทีละตัวร้อยทีละตัวอ้าวหนึ่งสองสามเออมันเริ่มสวยมันเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่าง
อืม ใช่ใช่ใช่
เนาะเราก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเอออันที่ห้าอันที่หกอันที่เจ็ดมันเราจะต้องร้อยยังไง
ใช่
เออมันน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะพี่เนาะ แรกๆมันก็ยังเหมือนว่ายุ่งตีกันไปหมดใช่ไหม
อืม อืมอืมตีกันไปหมด
พอมาแกะทีละนิดทีละนิดเออมันก็เริ่มจะง่ายแล้วนะครับ
อืม อืม
โอเค ถ้างั้นต่อจากนี้ก็อาจจะต้องเดี๋ยวมีอะไรก็ปรึกษาเพิ่มเติมกันได้ตลอด
จ้ะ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 
นะครับนะเดี๋ยวก็ถ้างั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคน ใครที่มีโอกาสได้มาเจอคลิปนี้ก็นะครับสามารถทักทายมาปรึกษาพูดคุยกันได้ในเรื่องออนไลน์และวิธีหาเงินออนไลน์เนาะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย